สวัสดีครับ วันนี้มาดูต้นยางนาต้นนี้นะครับ ต้นยางนาต้นนี้ มีอายุ ห้าสิบกว่าปี ดูนะครับ คนเดียว กอดไม่มิดแล้ว ทำไมผมถึง รู้จักอายุของต้นยางนาต้นนี้ เพราะต้นยางนาต้นนี้ ตั้งแต่สมัยผม อยู่โรงเรียนชั้นประถม ต้นของเขา เท่ากับไม้ หน้าสี่ ตอนที่ผมเด็กๆผมเคยมา ปีนเขาอยู่ ตอนนี้ผมอายุห้าสิบสามปีแล้ว ต้นยางนาต้นนี้ ผมฟันธงเลยว่า มีอายุ ไม่ถึงหกสิบปีครับ เป็นต้นยางนาอายุ ห้าสิบปี ห้าสิบกว่าปี น่าจะห้าสิบห้าปีโดยประมาณ ถ้ามีต้นยางนาต้นแบบนี้ สักสองต้น สามารถทำบ้านได้ทั้งหลังเลยนะครับ เอามาทำเป็น ฝา เป็นไม้กระดาน เป็นขื่อ เป็นขางเป็นไม้เครื่อง เรือนในการอยู่อาศัย ลำต้นของเขาจะตรง ยาวอย่างต้นของผมต้นนี้ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเมตร แตกกิ่งก้านสาขา แล้วก็มีลูก ร่วงหล่นลงมา เกิดอยู่ข้างล่างบริเวณนี้ ได้หลายสิบต้น ต้นยางนามีอายุ ห้าสิบปี หรือห้าสิบห้าปีโดยประมาณ มีความโตขนาดนี้แหละครับ อุดมสมบูรณ์ดีมาก ถ้า ใครที่เป็น สายปลูกอยากปลูกไว้ให้ลูกหลาน ถ้าเขาอายุ ตั้งแต่เด็ก สี่ขวบห้าขวบพอเขาอายุ สี่สิบห้าสิบปีเขาสามารถเอาต้นไม้ไม้ยางนา มาสร้างบ้าน ได้อยู่อาศัย จากฝีมือของคุณพ่อของเขาได้เลย เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่โตดีเนื้อไม้สวย สร้างบ้านสร้างที่อยู่อาศัยได้ เป็นอย่างดีเป็นพญาไม้ครับ ต้นยางนาอายุ ห้าสิบ กว่าปี ที่สวน ป่าล้อมนาของผมครับ